โอเคนะสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็อยู่ที่หน้าด่านพรมแดนช่องเม็กนะครับ สวัสดีพี่ปีชาด้วยนะครับ <coughs> ปีชาปานละปานคัชเชนนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ที่หน้าด่านพรมแดนช่องเม็กนะครับ สวัสดีพี่สาลีพรมมาด้วยนะครับ
น้องวอดไปเอิ้นปูนมาเนี่ย
ก็สวัสดีพี่อุดมรักษ์ ด้วยนะครับ วันนี้ใครอยากจะร่วมสร้างเหตุนะครับ ประจำสัปดาห์กับครูบาทุยนะครับ ก็ร่วมกันเข้ามาได้เลยนะครับ วันนี้ ก็จะมีซื้อน้ำปานะนะครับ ของฝั่งพระนะครับ มีซื้อน้ำปานะนะครับ ฝั่งพระ
เวลาเก็บโต๊ะให้แม่
สวัสดีพี่นัทด้วยนะครับ วันนี้นะครับ อาจารย์เบียร์ก็คงเดินทางกลับนะครับ วันนี้ เมื่อคืนทุกท่านก็คงได้ ฟังนะครับ พระปีนเสานะครับ หลวงตาสินทรัพย์นะครับ แล้วก็อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมนะครับ สนทนาธรรมกันเนาะเมื่อคืนนี้ <laughs> ก็ถือว่าเข้มข้นเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าเข้มข้นเลยทีเดียว สวัสดีพี่จ๊อบเทวราชด้วยนะครับแล้วก็โมทนาบุญกับพี่สติอยู่ที่ลม หายใจนะครับสวัสดีจ้าแอดมินเปาเช้านี้ร่วมบุญใส่บาตร49 บาทจ้าสาธุครับสาธุ เดี๋ยวผมจะพาไปฝั่งนู้น ด้วยเนาะ แล้วก็โมทนาบุญกับพี่สุภาพรนะครับน้อมใส่บาตรพระนะครับ20 บาทนะครับโมทนาสาธุนะครับ สวัสดีพี่นุ้ยครับพี่นุ้ยจากบุรีรัมย์นะครับ พี่นุ้ย ก็สวัสดีคุณวันลบมั่นคงฮิรันด้วยนะครับ โอเคสวัสดีเจ๊ <laughs> เจ๊แหม่มด้วยนะครับเจ๊แหม่ม <laughs> แล้วก็โมทนาบุญกับคุณรัชพรด้วยนะครับร่วมใส่บาตรนะครับเช้านี้40 บาทนะครับโมทนาสาธุนะครับ แล้วก็สวัสดีพี่สมบัติแล้วก็พี่กีตาร์แปลกด้วยนะครับเช้านี้ เดินไปเดินมารองเท้าก็ขาดแล้วเนี่ยโอ้ย <laughs> เดินย่างหวนหน้าหวนหลังอยู่ ย่างไปย่างมาเกือบขาดจ้อย ก็ได้เวลาแล้วนะครับเริ่มออกรับบิณฑบาตแล้วนะครับ สวัสดีพี่ฉัตรบัญชาเมธ <laughs> ฉัตรบัญชาด้วยนะครับพี่ฉัตรบัญชาคนเกิดเนาะ ร่วมบุญด้วยครับโมทนาสาธุนะครับ พี่จ๊อบเทวราชเนาะ
สร้างเหตุประจำสัปดาห์นะ
ครับผมมันบอกเข้าไปแล้วครับ
วันนี้กูใช้เงินหมดไปแล้วนะ40,000นะ แต่กูไม่ได้ระบุตัวเลขเฉยๆนะ
อ๋อ <laughs> วันนี้ก็มีซื้อน้ำปานะด้วยนะครับประจำสัปดาห์นะครับของฝั่งพระนะครับ
ไม่ต้องอธิบายอะไรมากมึงบอกแค่ว่ากูใช้เงินไปแล้ว40,000
<laughs> มันคนสิได้ยินอยู่ครับเนี่ย
เป็นรถคืนนี้
<laughs> <laughs> สวัสดีพี่สมรด้วยนะพี่สมรเนาะแล้วก็พี่ขวัญฤทัยนะสวัสดีจ้าแอสมินโอ้แอสมินก็มา ใส่บาตรแล้วจ้า <laughs> ก็สวัสดีพี่สุมินีด้วยนะครับ พระอาจารย์ปีนเสามานำบ่ครับวันนี้ยังไม่เห็นเลยนะครับยังไม่เห็นนะครับ เช้านี้นะครับครูบาทุยท่านก็ได้ ว่าสันนี้ <laughs> ได้ใช้ปัจจัยไปแล้วนะครับ 40,000 บาท <laughs> 40,000 บาทนะใครอยากร่วมสร้างเหตุกับครูบาทุยนะครับเช้านี้นะครับก็ร่วมกันเข้ามาได้เลยนะครับวันนี้ ก็สวัสดีพี่ไกลสีด้วยพี่ไกลสี <laughs> เอาอีกแล้วเมื่อวานนี้ เดี๋ยวถือกันทางกัน ลูกเพจปั่นได้บาทนี้ เดี๋ยวโดนทางแฟนเพจปั่นเนาะ <laughs> เอาไปเอามา แอดสมินก็มาอะไรคือแอดสมินเนาะ
สัญญาณพี่ปิดไปแล้วเฟซบุ๊ก
ทำไมอ่ะ สัญญาณไม่ดีเหรอ ในช่วงถัดไปนะครับเดี๋ยวเราก็เจอกันที่ศาลาสิ้นคิดนะครับเช้านี้ วันนี้พามาชมภาพบรรยากาศตอนเช้านะพระสงฆ์วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ครับจำนวน ประมาณนะครับ200 กว่ารูปนะครับ ออกรับบิณฑบาตนะครับที่ตลาดช่องเม็กนะครับเช้านี้ ก็พาพี่ๆมาชมบรรยากาศนะครับเช้านี้ เดี๋ยวเราก็จะกลับไปที่ศาลาสิ้นคิดกันต่อนะครับอีกสักครู่หนึ่งไม่นานหรอก สักครู่นี้มันแป๊บเดียวเองเนาะ อีกสักระยะหนึ่งแล้วกัน สวัสดีพี่ทิวาด้วยนะครับพี่ทิวา เมื่อคืนมีใครได้ฟังไลฟ์สดบ้างในเมื่อคืนนี้ <laughs> ก็ ผมคิดว่าก็คงจะมีหลายท่านนะที่ฟังไลฟ์สดเนาะเมื่อคืนนี้พระปีนเสาหลวงตาแล้วก็พระ อาจารย์เบียร์ <laughs> สนทนากันเนาะเมื่อคืนเนาะ ก็เข้มข้นแล้วก็ดุเดือดนะครับ
เบอร์บัญชีครูบาทุยให้หน่อย
เบอร์บัญชีครัวทุยเหรอพี่ <laughs>
เดี๋ยว ธนาคารกรุงเทพเนาะ
กรุงไทยกรุงไทย
อ๋อกรุงไทย
โอ้พี่สีช่วยโปรโมทเหรอพี่สี
ใช่ใช่ใช่
ไม่เห็นหน้าพี่สีเลย อะไรของเองเนี่ย ธนาคารกรุงไทยครับ
เออ
338
338
0499
0499
285
285
พระอัฐพงศ์จะกะวโร
เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมมันเยอะจังวะ
เอาใหม่เอาใหม่
เดี๋ยวเอาใหม่ เอาเดี๋ยว
3 8 338เดี๋ยวได้ยินเสียงหมาด้วยนะเนี่ย
เดี๋ยวแกพูดเลย
เอาใหม่
ไม่ต้องไปดันที่
388หมา
สมาธิหน่อยดิ
เอาว่าหมาก็มา388เอ้ย338เอาใหม่เอาใหม่
เดี๋ยวพี่พูดเองเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเอาใหม่นะ
338
338
0499
0499
285
285
พระอัฐพงศ์จะกะวโร
พระ อัตพงศ์
จะกะวโรไม่ใช่ไม่ใช่ต้องพิมพ์เอาแล้วเหรอพี่ศรี
อัตพงศ์ไม่เหรอ
อัฐพงศ์
หัตถพงศ์
อัดไม่ใช่หัด <laughs> นี้พี่ศรีช่วยโปรโมทเนาะใครอยากจะร่วมสร้างเหตุกับครูบาทุยนะเช้านี้ อัดเนี่ยพี่เนี่ยเขียนอย่างนี้เนี่ย
ไม่รู้กูอ่านกูออกแล้วกัน
กลัวแล้วกัน
เออ อัตพงศ์ใช่ไหม
อัฏฐะทะทอฐาน
เออ โดนตัวนี้เอานี้ สถานการณ์
ทอฐาน พงศฤษีกรัน
ข้อความที่อะไรวะ พงศ์
พง ศฤษีกรัน
จักกะวโล
จะเฉยจอจานเป็นภาษาบาลีเหรอ
เออ
จอจานกอไก่สองตัว
อะไรนะ
รอเรือสระโอรอเรือ รอเรือ รอเลีย จอ วอแหวนวอแหวน
เออ
สระโอดรอเรือ
โอเคอย่างนี้นะ
ดอเดือ โอ้ยแล้วก็วงเล็บวงเล็บอีกมันมีวงเล็บอีกนะ
ทำไมอ่ะ
ชื่อบัญชีท่านมีมันมีวงเล็บอีกอัตพงศ์ศรีดามาศ วงเล็บอีก
อัตพงศ์ศรีดามา
ไม่ใช่ไม่ใช่อัตพงศ์อย่างนั้นเนี่ย อัตพงศ์เหมือนเดิม
เออเดี๋ยว
อันนี้พงเขียนไม่ถูกพง
ไม่เป็นไรแล้ว
โอเค
กูอ่านกูออกไง
อ๋อ
เอา เดี๋ยวกูอ่านผิด
โมทนาบุญกับพี่ณัฐวัฒน์ด้วยนะครับตักบาตร100 บาทนะครับโมทนาสาธุนะครับ <laughs> บัญชีใช้นามสกุลจริงนะครับอ๋อนามสกุลจริงเหรอ
ใช่ไม่ต้องจาก
พี่สีปิดไอ้นี่มันดิ
เดี๋ยวก่อนนะ
ผมยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยเนี่ย นี่พี่ศรีเนี่ยเขียนตามนี้ก็ได้เนี่ย
ไม่เอาพระเอาสีดามาใช่ไหม
พระอัตพงศ์จักรวโร
ไม่เอาจากกาโลไม่เอาฉายา
เอาสีดามาศไปเลยเอา
สีดามา
ต่อต่อ โอเคโอเค
เอาครูบาทุยนั่นแหละ เดี๋ยวจะได้นั่น
โอ้พี่ซีไปอ่านเนาะ
ใช่เดี๋ยววันนี้จะจัดการ ร่วมสร้างเหตุ
เมื่อคืนพี่ศรีได้ฟังพระปิ่นเสาแล้วก็หลวงตาแล้วก็อาจารย์เบียร์
อยู่ในเหตุการณ์
สนทนาธรรมเป็นแล้วรู้สึกยังไงบ้างมีความเห็นยังไงบ้างไหม
ก็เดิมๆคือเรามีความรู้สึกเราเข้าใจอ่ะเราเดิมๆเรารู้อยู่
เดิมเดิมเดิมๆนี่คือยังไง
ว่าหลวงตาสื่อถึงอะไรอาจารย์เบียร์สื่อถึงอะไรพระพินเสาสื่อถึงอะไรเดี๋ยวนี้ท่านก็พูดแบบเป็นกลางแล้วไงไม่มีการ น้อยใจไม่มีการที่ พูดแบบอัตตาตัวตนไม่มีแล้ว เพราะว่า
เมื่อวานผมก็ได้ถามโครงการท่านเนี้ยตอนที่ท่านไปไลฟ์อยู่กุฏิอะ
ก็มันเป็นธรรมดาของท่านความคิดของท่านซึ่งคนอื่นทำไม่ได้
อ่า
ท่านคิดว่าท่านทำได้ เราก็ไม่ได้ว่าอะไรท่านคิดว่าท่านทำได้ก็ทำไป แต่คนอื่นเขาทำไม่ได้ก็เหมือนหลวงตาพูดบอกว่า จะให้กูไปปีนเสาเหมือนท่านกูก็ปีนไม่ได้เพราะกูปีนไม่เป็น อย่าว่าแต่ปีนเสาเลยปีนต้นมะนาวแกก็ปีนไม่ได้หลวงตา แกกลัวความสูงหลวงตา
อะไรนะใครอยากอะไรดีขึ้นหรือว่าอะไรที่หลวงตาพูดนะไปอยู่กับพระปีนเสานะ
อยาก ไม่อยากตกต่ำ
เออใครไม่อยากตกต่ำเนาะ <laughs> ก็ไปอยู่กับท่านพระครูนะครับหรือว่าท่าน
ไม่ต้องถึงพระครูประหลัด
พระปีนเสา
พระพิสาวหรอกไปอยู่ใกล้ๆหน้าผาเนี่ยกระโดดลงไปถ้าไม่อยากตกต่ำกระโดดลงไป
ถ้าไม่อยากตกต่ำเนาะ อ๋อ <coughs> โมทนาบุญกับคุณขวัญฤทัยด้วยครับร่วมบุญน้ำปนะ400กับครูบาทุยโอนแล้วค่ะโมทนาสาธุนะครับ
จริงๆแล้วเนี่ยครูบาทุยท่าน เพิ่งรู้ ว่า ครูบาทุยได้ถวายปัจจัยครูบากุ้งข้ามฝั่งสปป.ลาวไปแล้ว ท่านมาจำ มาเที่ยวแหละแต่ก็มาอยู่หลายเดือนแล้วนะ มาอยู่ ตั้งแต่เจอท่านท่านก็จะยิ้มแล้วก็ได้สร้างเหตุวันนี้ ได้เรียอะไรพี่วัด100ไอ้ลี่100ไอ้เอิร์ธ100ไอ้เนตร100ซื้อจังหันซื้อ ข้าวเหนียว5ห่อไก่ย่าง2ไม้ ไก่ย่าง2ไม้แล้วก็ตับไก่ ขนมผลหมากรากไม้ ครับ ครับผมชอบเป็นคนดีฮะทำแบบนี้แหละ
ก็โมทนาบุญกับพี่สุมินีด้วยนะครับร่วมบุญกับครูปทุยนะครับ100
ผมชอบทำลายนอกจากทำลายตัวตนแล้วทำลายข้าวของด้วย
บาทนะครับโมทนาสาธุนะครับ
<laughs> อ๋อเสียงผมเป๊ะอยู่แล้วเสียงผมใครก็ได้ยิน เสียงกิโลใช่ไหม
พี่วัด เดี๋ยวผม
ผมมีไมค์
ถ่ายรูปกันแป๊บหนึ่ง
ที่กุฏิหน้าผาเยอะเลยครับแม่แต่มันมีสายนะ
นี่จับตรงนี้ก็ได้พี่
เออ
จับไม้นี่แหละ
โอเค
เดี๋ยวผมปรับนี่ให้แป๊บหนึ่ง
เออ เยี่ยม
โอเคโอเค
ครับใหญ่แล้วยาวด้วยแม่มันมีสายแต่เกะกะอย่าไปใช้เลยแม่ ใช้ไม้ลอยดีกว่า
ใหญ่ยาวโอ้โหครบมาก
ครับผม
แล้วก็มีหลายอัน
หลายอันเป็นกล่องเลย เป็นไม้บูมก็มีแม่ไม้บูม เคลียร์ก่อนเดี๋ยวจะหาว่าพวกเราทะลึ่ง เราพูดเรื่องไม้นะครับไม่ใช่พูดเรื่องอื่นนะ
จริงๆมันอันใหญ่จริง
ใช่ใช่ เพราะแม่จันเคยได้ไปใช้งาน2 วัน
ๆค่ะ
ได้ไปพูดฮัลโหลฮัลโหล
ใช่ค่ะ
ถือว่าเป็นเกียรติมากๆ
เอิร์ธแบบว่า ยอมมาพูดกับจันอะไรอย่างเงี้ยพี่ชูศรี
โอ้โหผมจะต้อง บังคับไอ้เอิร์ธแล้วไปนิมนต์แม่จันอีก ไปเชิญแม่จันมาอีกเอิร์ธยิ้มเอิร์ธยิ้มแอบยิ้มแอบยิ้มถูกใจเขา
ยิ้มเท่านั้นค่ะพี่ชูศรีแต่ไม่รู้ว่าในใจเขาคิดอะไร
ครับ โอ้โห เนี่ยคนเราก็บอกว่า น้ำทะเลลึกขนาดไหนยังหยั่งได้แต่จิตใจของคนเรานี่มันหยั่งไม่ได้จริงๆนะ
พี่ชูศรีมาหันทางผิดอ่ะมันจะล่วงหายไง
เอาเหรอ อ๋ออย่างเงี้ย ผมก็ไม่ถนัด ได้ยังแม่ถูกไหม
ขอโทษค่ะ
ไม่ทันถูกยัง
มันแน่นไหมมันเป๊ะแล้วค่ะ
เป๊ะละ เป๊ะเวอร์
อ๋อมีคนเขาฝากใส่บาตรเหรอ
เมื่อวาน หลวงตาสนทนาธรรม คนอื่นเขาเป็นพัน 700-800 YouTube คนอื่นพัน
เอาเฟซบุ๊กพี่เจี๊ยบหลุดเหรอ
2,000 3,000แต่เพจคนละโลกคนดู2 คน ที่ดูก็คือสามีกับลูกเขา
ดูสายนี่พี่เจี๊ยบหน่อยดิ
คราวนี้ผมบอกใครเป็นคนตั้งว่าคนละโลกมันไม่เกี่ยวกับ
สายที่ต่อกับเนี่ย
ธรรมะวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ธรรมะพระสิ้นคิด
คนละโลก
เลยไอ้เอฟเขาบอกว่ามีคนตั้งให้เราก็บอกเขาก็หวังดีนั่นแหละเราก็อย่าไปนั่นเลยแต่เขาออกไปแล้ว คนที่ตั้งเขาออกไปแล้ว ผมก็บอกเมื่อคืนผมก็นั่งพิจารณาบอกว่าเดี๋ยวพี่จะตั้งให้
โนสุขังพระลัง
นี่ เดี๋ยวพระแบนได้ยินก็ น้อยใจ เพราะมีพลังอยู่ที่วัดไง อะไรก็เอ่ยชื่อพลังพลังพลังคราวนี้พระแบนนั่งอยู่ใกล้ๆอ่ะ
ซ้อมเปิดบาทเพราะข้างหลังไม่ได้รับอะไร
จริงๆอายุวันโนสุขังพระลังคราวนี้ ทำให้พลังดังไง ผมชื่อแบนทำไมไม่เอ่ยชื่อผมมั่ง พระองค์นั้นก็บอกเอาได้ได้ได้อายุวันโนสุขังพระแบน <laughs> ไอ้อ้วน ไปนู่นไปเน้น สาระเขามองอยู่ไป วันนี้ผมได้สร้างเหตุหลายๆตั้งแต่เช้าเลยได้สร้างเหตุเลยนะขออนุโมทนาบุญให้กับสาลี่คณิษฐาพิวัฒน์ชวนชื่นเอิร์ธไอเนตรผมไม่มีตังค์ ซื้อข้าวเหนียว5 ห่อไก่ย่าง2 ไม้ตับ3 ไม้ แล้วก็ไก่อีก3ไก่ทอดอีก3 ไม้ ผล ส้มอีก1 ถุงก็ถวายมาแล้วก็ขนมหวาน ถวายจังหัน ให้กับครูบากุ้งซึ่งเป็นพระจากสปป.ลาวแม่ เป็นพระจากสปป.ลาวซึ่งมาอยู่วัดเราหลายเดือนแล้วนะ แล้วท่านองค์นี้ท่านจะยิ้ม5 พรรษา ชื่อครูบากุ้ง กับวัดสุวรรณเขต แล้วก็ได้รู้อีกว่าผมถวายปัจจัยเงินมันเหลือไงเพราะว่าท่านพูดว่าจะซื้อยาไปให้ผู้เฒ่า ที่นู่น เนี่ยซื้อยาตรงเนี้ยร้านขายยาเนี่ยเปิดพอดีแล้วก็ ผมก็ถวายปัจจัยเขาบอก โยมพิศรีไม่ต้องหรอกครูบาทุยท่านให้มาแล้วอ้าวบอกไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะติดกรรม <laughs> เงินเนี่ยเขามาทำบุญผมไม่เก็บเอาไว้แล้วก็ถวายท่านไป ท่านมานั่งรอตรงนี้ผมก็เอ๊ะท่านเรียกผมทำไม มันมีเหตุพอดี ก็
อยากได้เหตุเพิ่มไหมคะ
อยากได้เหตุที่กำลังจะพูดอยู่กำลังจะทำอยู่ ได้เหตุเพิ่มก็คือ วันนี้ครูบาทุยใช้เงินเยอะมาก ครูบาทุยใช้เงินเยอะมากแม่จันครูบาทุยใช้หนี้แม่จันยังครับ
ใช้แล้วค่ะ
<laughs>
ถ้าไม่กล้าไว้นานค่ะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวร้อน
ใช่ใช่ ก็ขอ ความปิติยินดีให้กับครูบาทุยด้วยที่ใช้หนี้แม่จันแล้ว นะครับ ซึ่งผมจะเอ่ยก่อน ก่อนนี้ใหม่อีกแล้ว คือ ค่าผ้าค่าจิปาถะเครื่องบริขารแม่ชีด้วยพระด้วย อะไรด้วยแล้วก็ ช่วงนี้หลวงตาก็กรอบไม่ใช่กรอบธรรมดานะกรอบกรอบ กรอบยิ่งกว่าเขาเก็บกุ้งอีก
อุ้ยจันว่าไม่ได้กรอบนะป่น
อ๋อป่นเลยนะ <laughs> ป่นเลย ไม่ใช่ป่นปี้นะ ป่นละเอียด
ละเอียดแหลกเลย
ป่นละเอียด ก็ อยากจะมาสร้างเหตุให้กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนาะ ก็เห็นท่าน สละจาคะ ให้กับพระอาคันตุกะ อันนี้ครูบาทุยนะ เพราะว่าผมทราบข่าวมาเนี่ยท่านมานั่งอยู่ตรงนี้นี่ ท่านข้ามฝั่งไปแล้ว
ไปเร็วครับ
ผมถวายปัจจัยให้ท่าน เพราะท่านบอกว่าเดี๋ยวร้านขายยาเปิดท่านจะซื้อยาแล้วข้ามฝั่งเลย เขาก็บอกว่าครูบากุ้งท่านบอกว่าครูบาทุยได้ให้ปัจจัยแล้ว ให้ปัจจัยแล้วแล้วก็ผมก็ถวายข้าวเหนียวเอาไปฉันกลางทาง <laughs> ถวายข้าวเหนียวไป5 ห่อแล้วก็ไก่ย่าง2 ไม้ แล้วก็
พี่วัด
ตับย่างอะไรก็อะไรเยอะ
โอเค thank you thank you
แยะ ถวายให้ท่าน
<coughs>
นี่ก็นี่แหละคืออาคันตุกะที่หลวงตาบอกว่า
โมทนาบุญกับพี่สุภจิตด้วยนะครับร่วมบุญใส่บาตรหลวงตานะครับ100 บาทนะครับ
จะบาทหลวงตาขนาดไหนอะไรของมึงเนี่ยกำลังจะพูดเป็นหลักเป็นการไอ้เปาเนี่ย
เฮ้ย กว่าจะเดินมาถึง โอเคพี่ศรีเดี๋ยวเจอกันที่ศาลา
ไปเจอที่ศาลาไป
โอเคครับ แล้วก็โมทนาบุญกับพี่กัญญามาศด้วยนะครับใส่บาตรเช้านี้นะครับ20 บาทนะครับโมทนาสาธุนะครับ โอ้ย เรียนมาจนหอบไหม แล้วก็พี่อำนาจนินนวลครับร่วมทำบุญเช้านี้นะครับโมทนาสาธุนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ศาลาสิ้นคิดกันต่อนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับรับชมไลฟ์สดกันด้วยนะครับ